ทั้งสองมุมมองนะที่บอกว่าเดียวได้ ห้าสี่ โอ้เดียวไม่ได้สุดขั้วธงมาแล้ว เก้าศูนย์ ทั้งสองมุมมองนั้นวิปริตทั้งคู่ฮะ ถึงแม้ว่าผมวิจารณ์องค์กรนะและอำนาจที่รัฐธรรมนูญให้เนี่ยผมยังมองเลยว่ายุคนี้เนี่ยผู้พิพากษาแต่ละคนน่ะเขาคิดกันเองได้มันเป็นไปได้ยากมากที่จะมีการสร้างบรรทัดฐานทิ้งไว้ ยกตัวอย่างสมมุติว่าผมเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วผมยกหูคุยกับทรัมป์แล้วผมบอกว่าเฮ้ย I'll give you whatever you want just lower the tariffs down to zero can you do that for me my friend ผมก็จะโดนกล่าวหาว่าแบะท่าขายชาติได้ ถ้าผมคุยกับทรัมป์แล้วผมบอกว่าเฮ้ย I'll give you anything you want just bring the tariffs down to zero whatever you want เดี๋ยวซื้อ Boeing หนึ่งร้อย ลำก็ได้ ชั่วกัลปาวสานจะไม่ซื้อ Airbus อีกแล้ว ซื้อแต่ Boeing ตลอดชีวิตของราชอาณาจักรไทย ถ้าผมบอกว่า I'll give you whatever you want if you bring down the tariffs to zero ถ้าผมพูดอย่างนั้นเนี่ยมันก็เผลอๆเข้าข่ายแบบนี้แหละยอมขายเสียทุกอย่างเพื่อได้ประโยชน์บางสิ่งบางอย่างกลับมา แต่แค่คุยแบบนั้นแล้วยังไม่ถึงขั้นทำข้อตกลงเนี่ยก็ผิดจริยธรรมแล้ว ผมเชื่อว่าศาลจะไม่สร้างบรรทัดฐานแบบนั้นทิ้งไว้ ทัศนคติของผมซึ่งมีเกี่ยวกับตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมันไม่ได้เป็นทัศนคติที่เป็นบวกนะฮะคือผมพูดตามตรงแล้วผมเคารพแต่ละท่านนะฮะซึ่งเป็นผู้ซึ่งนั่งอยู่บนบัลลังก์ผมไม่ได้มองว่าท่านมีปัญหาอะไรหรือไม่ได้มีอุดมการณ์หรือเป็นคนซึ่งบกพร่องในวิสัยทัศน์ไม่ใช่คือผมแค่สร้างคอนเทนต์ที่ต้องการให้ประเทศไทยอ่ะถ้าจะมีการปกครองที่เป็นระบอบประชาธิปไตยเนี่ยมันก็ต้องเป็นการปกครองที่เป็นระบอบประชาธิปไตยที่ประชาชนได้เลือกผู้แทนที่สามารถเข้าไปทำงานในสภาผู้แทนได้ โดยจำเป็นที่จะต้องปราศจากการคัดกรองอีกครั้งโดยองค์กรซึ่งไม่ได้เชื่อมโยงหรือมีหน้าที่รับผิดชอบโดยตรงกับประชาชน แปลความว่าการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ซึ่งจะลงสมัครรับเลือกตั้งเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าไม่ควรมีการตรวจสอบก็ควรจะมีและการตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ซึ่งลงสมัครรับเลือกตั้งเนี่ยมันก็ย่อมเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นไปได้และเกิดขึ้นไปแล้วโดยคณะกรรมการการเลือกตั้งสำหรับตอนที่ผู้ลงสมัครคนนั้นเขาสมัครแต่ว่าไอ้ระเบียบการปฏิบัติในเมืองไทยที่มันไม่เป็นธรรมต่อประชาชนซึ่งไปใช้สิทธิ์ในการเลือกผู้แทนที่เขานิยมเนี่ยก็คือว่ามันมีการร้องเรียนหาเรื่องชงเรื่องในภายหลังหลังจากที่คนคนนั้นชนะการเลือกตั้งแล้วแล้วก็บางคนก็ยังไม่ทันได้ทำงานเลยบางคนก็ทำงานไปไม่นานบางคนก็ทำงานไปสักพักแต่เสร็จแล้วมันก็มีเรื่องซึ่งร้องเรียนขึ้นมาอีกทีหนึ่งแล้วถึงเวลาหลายเรื่องก็มุ่งหน้าส่งไปที่ศาลรัฐธรรมนูญให้เฉือนให้ตัดสิทธิ์ให้สอยให้ยุบโดยที่ประชาชนไม่ได้มีส่วนร่วมในกระบวนการนั้นเลยและประชาชนก็ไม่ได้มีส่วนร่วมในกระบวนการในการคัดเลือกผู้ซึ่งจะไปนั่งในตุลาการศาลรัฐธรรมนูญทั้งหมดเลยด้วยซ้ำถ้าคุณจะเชื่อมมาที่สวสวมาจากการเลือกตั้งไหมก็ไม่ได้มาจากการเลือกตั้งก็มาจากการคัดสรรกันเองมันความชอบธรรมของกลไกที่จะมาตัดสิทธิ์ในเชิงคุณสมบัติหรือแม้กระทั่งในด้านจริยธรรมเนี่ยความชอบธรรมมันมีไหมในรัฐธรรมนูญมีรัฐธรรมนูญนี้ให้อำนาจไว้เต็มแต่ว่า รัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยมันไม่ได้มีความเป็นประชาธิปไตยในมิตินี้ไงเพราะฉะนั้นสำหรับผมอะถ้าเราจะบอกว่าเราอยู่ในประเทศซึ่งปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยแบบเลือกตั้งนิยมผลของการเลือกตั้งมันสำคัญคุณแพทองธารเนี่ยเขาไม่ได้ชนะการเลือกตั้งนะเขาได้อันดับที่สองกลไกไหนล่ะทำให้คนซึ่งเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคที่ได้ที่สองเนี่ยตั้งรัฐบาลได้ ทุกวันนี้ที่ผมเสียดายก็คือว่าประชาชนเขาแสดงพลังในการปิดเกมระบอบทักษิณไปแล้วแต่ตัวแทนของประชาชนที่แสดงพลังและเคลมสิทธิ์ของตนเองในการปิดเกมระบอบทักษิณไปแล้วเนี่ยตัวแทนของประชาชนนั้นและนั่นก็คือพรรคส้มไม่ว่าจะเป็นธนาธรไม่ว่าจะเป็นปิยบุตรไม่ว่าจะเป็นอนาคตใหม่ก้าวไกลพิธาโรมทุกคนที่ทำงานในปีกส้มที่เขามีอุดมการณ์ด้านประชาธิปไตยที่เขามีเนี่ยที่เขาได้รับการไว้วางใจจากประชาชนในการปิดเกมและในการเอาชนะการเมืองในเครือข่ายดร.ทักษิณชินวัตรทั้งหมดเนี่ยเขาควรได้รับเครดิตว่าเขาคือผู้ซึ่งชนะการเมืองของฝั่งทักษิณไม่ใช่องค์กรตุลาการภิวัตน์ที่ไหนที่ถูกออกแบบมาโดยเนติบริกรของคณะรัฐประหารเข้าใจผมไหม มันเป็นสิทธิ์ของประชาชนที่จะส่งให้ทักษิณเป็นนายกและมันเป็นสิทธิ์ของประชาชนที่จะส่งให้พิธาเป็นนายกการที่ประชาชนเนี่ยเลือกพรรคก้าวไกลอันดับที่หนึ่งส่งพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ใช่ส่งอุ๊งอิ๊งเป็นนายกรัฐมนตรีนั่นคือประชาชนเขาเคลมเครดิตไปแล้วในการปิดเกมระบอบทักษิณเราไม่ต้องมีกระบวนการตุลาการภิวัตน์ที่ไหนที่ใช้อำนาจในการปิดเกมระบอบทักษิณสำหรับผมถ้าคุณจะมีระบอบประชาธิปไตยที่มีการใช้การเลือกตั้งเนี่ยคุณให้การเลือกตั้งเลยแหละเป็นกลไกในการทำงานเพื่อเปลี่ยนผู้นำคุณไม่ต้องออกแบบคำว่าคุณในที่นี้ก็คือมีชัยฤชุพันธ์และทีมงาน แต่อาจจะเป็นไปได้ว่านี่คือคำชมสำหรับท่านมีชัยเพราะว่าท่านมีชัยได้ออกแบบกลไกที่ทำให้รัฐประหารไม่จำเป็นแต่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ้าผมจะบอกว่ากลไกซึ่งทำให้รัฐประหารไม่จำเป็นเนี่ยผมไม่แน่ใจว่านั่นคือคำชมอ่ะเป็นคำชมก็แล้วกัน บนสมมติฐานว่าการทำรัฐประหารเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำแต่เอาจริงแล้วการทำรัฐประหารมันยังแมนกว่านะ ทำไมการทำรัฐประหารแมนกว่ามันแมนกว่าเพราะว่ามันไม่ได้อ้างความชอบธรรมด้วยกฎหมายไง ผมไม่ได้ก้าวล่วงนะฮะแล้วผมไม่ได้ล่วงเกินผมไม่ได้ละเมิดผมไม่ได้หมิ่น ถ้าจะดูในเนื้อคดีถ้าจะตั้งสมมติฐานว่าโอเคความเป็นธรรมนั้นมีจริงแล้วก็องค์คณะผู้พิพากษาดำเนินการไต่สวนแล้ววันนี้นายกชี้แจงแล้วมันมีหลักการและเหตุผลถ้าให้ผมมองแบบให้ผมให้เกียรติผู้ซึ่งมีอำนาจในการไต่สวนและตัดสินนะฮะผมจะฟันธงไปว่าคุณแพทองธารเนี่ยรอด ที่ผมฟันธงแบบนั้นก็เพราะว่าผมเชื่อว่าในที่สุดเนี่ยแม้กระทั่งเป็นศาลรัฐธรรมนูญซึ่งโดนวิพากษ์วิจารณ์ในอดีตมาโดยตลอดในแต่ละครั้งซึ่งมีการยุบพรรคและมีการตัดสิทธินักการเมืองเนี่ยแล้วทำให้ประชาชนผู้ซึ่งเลือกนักการเมืองและพรรคการเมืองนั้นมามีความไม่พอใจอย่างสูงเนี่ยนะฮะถึงแม้ว่าเป็นเช่นนั้นก็ตามผมกลับมองว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในหลายประเทศที่มีศาลสูงสุดไม่ว่าจะเป็นศาลฎีกาหรือศาลรัฐธรรมนูญในหลายประเทศเนี่ยเมื่อมีอำนาจเต็มในการตัดสิน ในบางเรื่องเนี่ยอำนาจเต็มนั้นเนี่ยจะถูกตีกรอบด้วยองค์คณะผู้พิพากษาซึ่งนั่งเป็น justices ในศาลสูงสุดนั่นเองการตีกรอบการใช้อำนาจของศาลเนี่ยย่อมต้องเกิดขึ้นจากศาลเองเพราะว่าจะไม่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากผู้อื่นเพราะว่าในเมื่อศาลนั้นมีอำนาจเต็มเนี่ยการตีกรอบว่าไม่ควรใช้อำนาจนั้นในที่สุดสามารถเกิดขึ้นได้ก็เฉพาะจากฝั่งซึ่งเป็นผู้ซึ่งเป็นศาลคุณใช้สภามาตีกรอบให้กับศาลรัฐธรรมนูญในประเทศไทยก็คงจะยากเพราะว่าสสปาเข้าไปเกือบครึ่งสภาเนี่ยก็มองว่าศาลรัฐธรรมนูญเป็นบิดาทุกองค์กรสวปาเข้าไปมากกว่าครึ่งสภาก็ก็มองว่าเป็นเช่นนั้นในเมื่อคุณมีประเทศซึ่งเต็มไปด้วยนักการเมืองซึ่งมองว่าศาลรัฐธรรมนูญคือบิดาทุกองค์กรเนี่ยหรืออาจจะไม่ได้ยอมรับโดยจิตใจโดยมโนสำนึกแต่ว่าคล้อยไปตามวาทกรรมนี้น้อมรับน้อมรับโค้งน้อมรับตลอดเวลาอะไรเงี้ยแม้กระทั่งฝ่ายค้านก็เป็นเช่นนั้นเนี่ย และอันนี้ผมไม่มีข่าวผมไม่มีข้อมูลและพูดตามตรงผมให้ความเป็นธรรมกับแต่ละคนและผมเชื่อว่ามันไม่มีดีลผมไม่เชื่อว่าการล็อบบี้อะไรมันจะทำได้สำเร็จผมพร้อมเชื่อด้วยซ้ำไปว่าในยุคนี้เนี่ยเขาปล่อยให้คิดกันเองผมให้เกียรติระดับนั้นผมให้เกียรติมากกว่าพลเมืองชาวไทยครึ่งประเทศมองด้วยซ้ำไป สถานการณ์มันไม่งดงามนะฮะในคนไทยณเวลานี้มีการมองศาลรัฐธรรมนูญสองประเภทและสองมุมมองนี้ผิดทั้งคู่ฟังดีๆนะฮะมีมุมมองหนึ่งนะฮะเป็นโรคจิตประเภทหนึ่งคนแบบนี้มีเยอะคนแบบนี้เป็นคนซึ่งตัวเองโดนซื้อมาแล้วคนแบบนี้เป็นคนที่ประเภทคิดว่าคนอื่นชั่วแต่จริงๆตัวเองอะชั่วมุมมองแบบนี้ก็คือคิดว่านักการเมืองซึ่งมีเงินซื้อได้ทุกอย่าง มุมมองแบบนี้เป็นมุมมองของคนซึ่งปล่อยข่าว ที่ปูดข่าวว่านักการเมืองซึ่งมีเงินมีทองเยอะมากเป็นพันล้านหมื่นล้านเนี่ยสามารถซื้อศาลได้ล็อบบี้ได้ดีลได้ มุมมองนี้ชั่วและเป็นมุมมองของคนชั่วเพราะว่าเชื่อว่าคนอื่นชั่วทั้งๆที่ตัวเองชั่ว มุมมองของคนซึ่งคิดว่านักการเมืองร่ำรวยซื้อผู้พิพากษาได้มุมมองนั้นผิด และนั่นคือมุมมองซึ่งมีความพยายามในการปล่อยข่าวปูดข่าว ดักทางว่าโอ้ดีลได้ อีกมุมมองหนึ่งก็ชิบหายพอๆกัน อีกมุมมองหนึ่งก็คือว่านั่งเชียร์นั่งบอกบอกว่าเฮ้ยเก้าต่อศูนย์แน่เก้าต่อศูนย์แน่เพราะว่ามองว่าโอ้ศาลต้องโหดโหดเหมือนคณะรัฐประหารสอยหมดตัดสิทธิ์หมดจบหมดไม่ต้องมีความเป็นธรรมไม่ไม่ฟังเก้าศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้ว ธงมาแน่ มุมมองนั้นเนี่ยนะฮะซึ่งสุดโต่งก็ชิบหายเหมือนกัน เพราะฉะนั้นไอ้การปล่อยข่าวสองข่าวนี้นะฮะสำหรับผมทุเรศพอกัน ถึงแม้ว่าผมนะวิจารณ์ศาลรัฐธรรมนูญโดยหลักการตัวองค์กรและอำนาจซึ่งรัฐธรรมนูญนี้มอบให้เนี่ย อำนาจด้านการตัดสินเรื่องจริยธรรมเนี่ยซึ่งให้อำนาจไว้เยอะเกินและเป็นความผิดของคุณมีชัยอ่าไม่โทษคุณมีชัยก็ได้ผมโทษคนที่ไปออกเสียงลงประชามติก็ได้ที่ชอบนักชอบหนาเนี่ยหรือลงไปโดยที่ไม่ได้อ่านบังเอิญผมอ่านเนี่ยผมเลยไม่เอาผมไม่ได้รับเขตอำนาจศาลรัฐธรรมนูญผมไม่ได้กา yes ประชามติ ผมไม่เอาตั้งแต่รัฐประหารเนี่ยตั้งแต่สี่เก้าแล้วก็ห้าเจ็ดผมไม่ประกาศรับเขตอำนาจทั้งคู่ ทั้งสองมุมมองนะที่บอกว่าเดียวได้ ห้าสี่ โอ้เดียวไม่ได้สุดขั้วธงมาแล้ว เก้าสิบ ทั้งสองมุมมองนั้นวิปริตทั้งคู่ฮะ ถึงแม้ว่าผมวิจารณ์องค์กรนะและอำนาจที่รัฐธรรมนูญให้เนี่ยผมยังมองเลยว่ายุคนี้เนี่ยผู้พิพากษาแต่ละคนเนี่ยเขาคิดกันเองได้วันนี้ผมมองเหมือนสมมติผมมองศาลฎีกาของสหรัฐนะสมมติศาลฎีกาของสหรัฐเนี่ยมีอำนาจตัดสินคดีซึ่งเกี่ยวกับภาษีศุลกากรภาษีนำเข้า tariffs ที่ทรัมป์เนี่ยโดนฟ้องอยู่แล้วศาลขั้นล่างเนี่ยบอกว่าทรัมป์ไม่มีอำนาจใช้กฎหมาย Emergency Economic Powers Act ศาลอุทธรณ์เนี่ยเข้าข้างทรัมป์ศาลฎีกาจะเข้าข้างทรัมป์ไหมศาลฎีกาจะเข้าข้างทรัมป์ในสหรัฐและศาลฎีกาในสหรัฐเนี่ยจะตีกรอบให้กับการใช้อำนาจของตนเองศาลฎีกาในสหรัฐเนี่ยจะตีกรอบว่าเรื่องของนโยบายภาษีนำเข้าเป็นนโยบายทางด้านเศรษฐกิจและเป็นนโยบายต่างประเทศที่อยู่ในอำนาจและอยู่ในรังวัดเขตแดนการใช้อำนาจของประธานาธิบดี เพราะฉะนั้นจะขึ้นไม่ขึ้นภาษีเป็นสิทธิ์ของประธานาธิบดีและถ้าเกิดสภาจะปฏิเสธจะยับยั้งก็สภาก็ออกกฎข้อบังคับกฎหมายได้สภาผ่านญัตติห้ามไม่ให้ทรัมป์เนี่ยบังคับใช้ภาษีนำเข้าได้ทรัมป์ยับยั้งได้ไหมวีโต้ได้ไหมได้สภาเกทับได้ไหมได้ไม่ใช่เรื่องของศาล เพราะว่าศาลฎีกาสหรัฐเนี่ยไม่ได้ดีทุกอย่างหรอกแต่ว่าศาลฎีกาสหรัฐจะตีกรอบการใช้อำนาจตนเองซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนโยบายต่างประเทศนโยบายต่างประเทศรวมไปถึงนโยบายการส่งบุคคลต่างด้าวกลับประเทศดั้งเดิมด้วยนโยบายการเนรเทศคนไปสู่ประเทศที่สามด้วยศาลจะไม่เข้ามายุ่งเท่าไหร่ผมวิเคราะห์ง่ายๆเลยผมเชื่อว่าที่คุณแพทองธารจะรอดเพราะว่าในที่สุดเนี่ยการตัดสินเรื่องจริยธรรมถึงแม้ว่าศาลมีอำนาจและสามารถลงโทษคุณแพทองธารได้จริงเนี่ยมันจะมีผลในทางปฏิบัติซึ่งกระทบไปถึงการใช้อำนาจและการใช้สิทธิ์ของคนซึ่งเป็นผู้นำฝ่ายบริหารซึ่งมาจากการเลือกตั้งและเป็นผู้บริหารสูงสุดในระบบราชการที่เป็นอยู่ ก็คือมันจะกระทบกับสิทธิ์และการใช้อำนาจของคนซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีในการกำหนดทิศทางในการดำเนินนโยบายต่างประเทศ ทิศทางในการดำเนินนโยบายต่างประเทศในที่นี้คือแม้กระทั่งจะคุยกับฮุนเซนแบบนี้คุยแบบแบบถ้ายอมอ่อนข้อแบบนี้มันก็เป็นเรื่องซึ่งสามารถคุณได้ คือยกเว้นซะว่ามันมีการแบบไปนั่งกลางแผนที่กันแล้วก็แบ่งแผนที่โซนนี้อาจังหวัดนี้เอาไปครับท่านอะไรอย่างคือถ้ามันเป็นวิธีการในการคุยที่อ่อนข้อเฉยๆสิทธิ์ของนายกที่จะทำสิ่งนี้มีต่อให้ไม่เหมาะสม เพราะฉะนั้นผมจะฟันธงไปเลยว่าคุณแพทองธารรอดเหตุผลที่ผมฟันธงแบบนั้นเพราะว่ามันเป็นไปได้ยากมากที่จะมีการสร้างบรรทัดฐานทิ้งไว้ยกตัวอย่างสมมุติว่าผมเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วผมยกหูคุยกับทรัมป์เนี่ยนะฮะไม่ใช่ว่าเขาจะรับสายผมนะฮะเขาคงไม่รับสายผมอะเพราะว่าเขาจะบอกว่าเฮ้ยมึงเคยเชียร์แล้วทำไมระยะหลังไม่เชียร์เดี๋ยวระงับวีซ่าเลยอดมาเนี่ยถ้าผมยกหูคุยกับทรัมป์แล้วผมบอกว่าเฮ้ย I'll give you whatever you want just lower the tariffs down to zero can you do that for me my friend ผมก็จะโดนกล่าวหาว่าแบะท่าขายชาติได้ ถ้าผมคุยกับทรัมป์แล้วผมบอกว่าเฮ้ย I'll give you anything you want just bring the tariffs down to zero whatever you want เดี๋ยวซื้อ Boeing หนึ่งร้อยลำก็ได้ ทั้งๆที่มันห่วย ซื้อได้ไม่เอา Airbus ชั่วกัลปาวสานจะไม่ซื้อ Airbus อีกแล้ว ซื้อแต่ Boeing ตลอดชีวิตของราชอาณาจักรไทย ถ้าผมบอกว่า I'll give you whatever you want if you bring down the tariffs to zero ถ้าผมพูดอย่างนั้นเนี่ยมันก็เผลอๆเข้าข่ายแบบนี้แหละ ยอมขายเสียทุกอย่างเพื่อได้ประโยชน์บางสิ่งบางอย่างกลับมา แต่แค่คุยแบบนั้นแล้วยังไม่ถึงขั้นทำข้อตกลงเนี่ยก็ผิดจริยธรรมแล้ว ผมเชื่อว่าศาลจะไม่สร้างบรรทัดฐานแบบนั้นทิ้งไว้ คือผมไม่เชื่อว่าเขาจะตีกรอบไว้ว่าที่จะทำให้คนคิดว่าอีกหน่อยเนี่ยผู้นำประเทศไทยคุยกับผู้นำประเทศอื่น สามารถถูกหยิบมาใช้เพื่อเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีได้ด้วยเหตุผลนี้ ต่อให้รัฐธรรมนูญเนี่ยมอบอำนาจไว้ให้กับศาลรัฐธรรมนูญก็ไม่ได้แปลว่าศาลรัฐธรรมนูญจะใช้อำนาจนั้นตลอดเวลา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคือศาลรัฐธรรมนูญไม่สามารถโดนมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด ได้ไงไอ้มาตรา หนึ่งห้าเจ็ด บ้าบอคอแตกที่เรามีอยู่เนี่ยนะฮะซึ่งมันบีบบังคับให้ตำรวจอัยการและข้าราชการทำอะไรซึ่งผิดเยอะนะฮะมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด ไม่ได้ดีนะฮะมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด เนี่ยคือตัวป่วนที่ทำให้อัยการตำรวจและข้าราชการไทยเนี่ยทำในสิ่งที่ผิดต่อพลเมือง หนึ่งห้าเจ็ด นั่นแหละคือตัวปัญหา แต่คุณเอา หนึ่งห้าเจ็ด ไปใช้กับคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้ศาลมีสิทธิ์ในการตีกรอบการใช้อำนาจตนเองและผมเชื่อว่าในรอบนี้ศาลจะตีกรอบ ก็คือฟันธงว่ารอด สำหรับ ศุกร์หน้านะฮะ